สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะเบคกี้รัสเซลนะคะ รายการนี้เป็นรายการใหม่เอี่ยมเลยทีเดียวนะคะ ของทาง Shop Channel เราใช้ชื่อว่า Shop Channel Shop Icon ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวที่ Guru หลาย ๆ ท่านนะคะ ผลัดกันมาให้ความรู้ แล้วก็มาแชร์ในเรื่องของชีวิตประจำวัน ในเรื่องของไลฟ์สไตล์ในเรื่องของการแต่งหน้าทำผมอะไรต่างๆ และแน่นอนนะคะไอคอนของเรามีมากมาย ขออนุญาตเริ่มต้นที่ตัวเองก่อน แต่งตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นไอคอนก่อนเลยเป็นคนแรก วันนี้นะคะ โจทย์ที่อยากจะมาแชร์กันนั่นก็คือ นัดเจอเพื่อนสาวยังไงให้ชิคกับโจทย์ที่ 2 ค่ะ การเจรจาธุรกิจให้ปังทั้งชิคทั้งปังด้วย สมมุติว่าเราอยากจะไปเจอเพื่อนสาวเราใช่ไหมคะจะสาวจริงสาวไม่จริงไม่รู้ล่ะเอาเป็นว่าเพื่อนสาว ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าทุกครั้งที่จะแต่งตัวต้องฮัลโหลติ๊กตอกติ๊กตอกคิดก่อนแล้วว่าวันนี้เราจะไปเจอใคร ถ้าเราไปเจอผู้ใหญ่เราต้องการความน่าเชื่อถือ เราอาจจะเลือกโทนสีเข้ม เสื้อผ้าที่มันดูแบบเป็นทางการนิดนึง แต่เมื่อที่เราจะไปเจอเพื่อนฝูง คราวนี้แหละค่ะ เราจะต้องมาเลือกดูว่าเราจะเอาเสื้อผ้าแบบไหน ที่เราจะดูแล้วเรารอด เอ๊ะจะเอาเป็นแบบโทนสีอย่างนี้ดีไหมสีแบบนี้โอเคหรือเปล่า ถ่ายรูปเราจะรอดไหม เราก็ต้องเริ่มสแกนดูเลยว่า เรามีเพื่อนแบบไหนบ้าง ถ้าเรามีเพื่อนแนวที่แบบชอบแต่งตัวแบบเป็นผู้ใหญ่ เพื่อนที่เขายอมเป็นป้าแล้วโดยดุษฎี เราจะไม่ยอมเป็นป้าโดยดุษฎีค่ะ ต้องขอเชิ้ตเดรสมาเป็นตัวช่วยค่ะ แต่เราต้องมีลายพวกนี้ค่ะ มาช่วยพราง พรางเพราะอะไรคะแอร์แบ็กของเรามาข้าวต้มมัดของเราเยอะอุ้ยตายแล้วท้องแขนเราจะโบกมือทีต้อง อย่างนี้ ดังนั้นนี่ค่ะเชิ้ตเดรสแบบนี้ช่วยได้ แล้วถ้าเกิดคุณลงไปที่เป็นผ้าใบนะคะ ถือกระเป๋าเก๋ๆสักใบหนึ่งรับรองค่ะ ชิคแน่นอน เด็กกว่าเพื่อนแน่นอน ถ่ายรูปมาเอ๊ะเธอมาเที่ยวกับป้าเหรออะไรอย่างนี้ เชิ้ตเดรสตัวเดียว เที่ยวได้ทั่วโลกเลยจริงๆ จะเลือกเป็นโทนสีแบบนี้ที่ปลอดภัย หรือว่าอาจจะเลือกเชิ้ตเดรสที่เป็นลักษณะของการมีสีสันเพิ่มขึ้นก็ได้หมด และสังเกตค่ะเชิ้ตเดรสในลักษณะนี้แอบทำเป็นเหมือนมีเว้าเวิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันจะช่วยดึงอายุเราลง และถ้าหากว่าเกิดคุณผู้ชมเป็นคนตัวสูงอย่างตัวเองสูงเนี่ยใส่ผ้าใบนะคะ ถือกระเป๋าแค่นี้ก็รอดแล้ว แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีความรู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้ขอเติมส้นนิดนึง อย่างวันนี้ค่ะ ตัวเองขออนุญาตเลือกรองเท้าเป็นลักษณะของ sandal แบบนี้ค่ะ เรียบๆนะคะ แต่มีเพชรพรึบพรับนะ แค่นี้เราก็ดูเด็กกว่าเพื่อนแล้วค่ะ รับรองพอมาถึงปุ๊บทุกคนต้องถามว่าเธอหมดไปกี่ unit หน้าไม่เคยโบค่ะ ขอโทษขอโทษ ถ้าลุคแบบนี้เราอยากจะคงความเป็นคุณนายของเราเนี่ยเราอาจจะต้องมาเลือกจิวเวลรี่นิดหนึ่งนะ แต่เอาจริงๆนะคะคุณผู้ชมเวลาที่เราแต่งตัวเรียบๆแบบนี้ค่ะ การประโคมจิวเวลรี่เยอะเกินไปบางทีก็อาจจะไม่ใช่ แหวนเรียบๆสักวงหนึ่งสร้อยข้อมือแบบเก๋ๆนาฬิกาอันหนึ่งแค่นี้ก็พอละ นอกเหนือจากนั้นค่ะ ถ้าหากว่ามีความรู้สึกว่าไม่ได้ ในความเป็นคุณนายต้องขอใส่นิดนึง ดูจากสีเสื้อค่ะ อย่างอันเนี้ยอาจจะเลือกแหวนแถวที่มันเป็นลักษณะของงานไพลิน อย่างเงี้ยค่ะ ในลักษณะแบบนี้แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ น้อยแต่ดูเยอะแล้วไม่ต้องเยอะมาก รับรองได้เลยว่าลุคแบบนี้คุณไปเจอเพื่อน คุณดูเด็กกว่าเพื่อนแน่นอนค่ะ โจทย์ที่ 2 ค่ะ เจรจาธุรกิจแบบไหนล่ะเราจะต้องไปเจอผู้ใหญ่แค่ไหนคนที่เราจะไปดีลด้วยเป็นอย่างไรบอกได้เลยนะคะว่าสูทค่ะสูทจะเป็นเรื่องที่ปลอดภัยสุดแต่พอโจทย์บอกว่าต้องชิคด้วยต้องปังด้วยสีดำก็รอดนะและดูปลอดภัยดีแต่บางครั้งเราก็อยากจะสร้าง character อะไรบางอย่างให้มันเกิดความน่าจดจำสูทคลาสสิกแบบนี้ก็ได้นะคะเราก็มากับกางเกงแบบทรง slim fit หน่อยมันก็จะทำให้เราดูตัวเล็กลงหรือค่ะเดี๋ยวนี้นะคะจะบอกเลยว่าตัวพี่เองจะมีสูทสีแรงๆแบบนี้ค่ะตู้ไว้เพราะอะไรรู้ไหมคะเดินไปเจรจาปุ๊บโลกจำค่ะเราจะหัวจะรดเท้าในสีมัสตาร์ดแบบนี้ก็ได้หรือใส่สูทแบบนี้คู่กับกางเกงดำไม่เอากางเกงในเซ็ตหรือเราจะไปทั้งเซ็ตแล้วก็เอากระเป๋ารองเท้าให้มันเข้าเซ็ตก็เป็นไปได้แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะคะตัวพี่เองอาจจะเลือกกางเกงดำแล้วก็เลือกกระเป๋าสีมัสตาร์ดเห็นไหมคะกระเป๋าง่ายๆแบบนี้ค่ะปุ๊บ เก๋ๆ คุณผู้ชมเห็นไหมคะบางครั้งการกล้าใส่สีบ้างช่วยเราได้จริงๆแล้วก็เลือกโทนสีมัสตาร์ดซึ่งมันอาจจะแบบมันปังมันมี accent strong ออกมาเราอาจจะใส่คู่กับกางเกงที่มันดูเรียบๆเพื่อจะทำให้เราดูตัวไม่กว้างใหญ่ไพศาลไปกว่าเดิมเท่าที่เราเป็นแค่นี้ก็ได้แล้วในส่วนของรองเท้านะคะขึ้นอยู่กับว่าเราไปพบใครวันนี้เลือกรองเท้าที่อาจจะดูเรียบลงมานิดนึงเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าวันนี้เราไปเจอผู้ใหญ่การใส่รองเท้าที่มันเป็นแบบเรียบหน่อยมันปลอดภัยแต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราจะต้องไปคุยกับคนที่เขามีความเป็นแฟชั่นสักหน่อยเราก็อาจจะเลือกรองเท้าส้นสูงแนว sandal สานไปสานมาส้นแหลมๆกว่าเดิมนิดนึงแบบนี้ก็ได้แต่ถ้าหากว่าคุณจะใส่ส้นแหลมคุณต้องมั่นใจนะคะว่าการเดินของคุณนั้นคุณมั่นใจว่าจะมีความมั่นคงเมื่อแต่งตัวแบบนี้ครบแล้วนะคะเราก็ยังสามารถเลือกจิวเวลรี่ได้จริงๆวันนี้ใช้ได้ทั้งหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นซิทรีนก็ได้หรือว่าเราจะเลือกเป็นแบบนี้ค่ะแนวแบบเป็น moldavite แบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าโทนเขียวโทนเหลืองก็ยังสามารถไปด้วยกันได้จะใส่กำไลก็ได้นะคะบางครั้งเวลาเราจะไปเจรจาการค้าเนี่ยค่ะเขาบอกว่าทำการค้าต้องใส่กำไลมันจะได้มีกำไรอันนี้ก็เป็นความเชื่อลึกๆเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนะคะโทนเขียวกับเหลืองไปด้วยกันได้คราวนี้กระเป๋าค่ะจริงๆเรามีกระเป๋าเหลืองนะคะแต่เราจะเหลืองไปทั้งตัวเกินไปไหมบางครั้งเราอาจจะ need accent ค่ะวันนี้ขออนุญาตเลือกกระเป๋าแบบนี้ที่เป็นสีแดงก็ได้อยู่นะเนี่ยปะแบบนี้โอ้ และนี่ก็คือ2ลุคสำหรับ2กาลเทศะที่เลือกให้กับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้านะคะกับ Shop Channel Shop Icon Guru How To เรื่องปังต้องรู้จากไอคอนตัวจริง